เฮ้ย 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 เอ้า เซาเจ็บหัวเข่าแล้วบาดนี้ ลางคนก็เซาเจ็บหัวเข่าแล้ว สามบั้งบ่ แบกเอาสามบั้งเนี่ยมันหนักเนาะ แบกไผแบกมันบ่ เพิ่นกำลังแห่บั้งไฟเด้อพี่น้อง แห่บั้งไฟฮอบบ้านเนาะ กำลังมาฮอดเฮือนเฮา เตรียมโตแล้ว สวยแล้วบ่น่ะ ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย ขโมยบ่ ขโมยแต่เช้าแต่ว่า ขโมยแต่เช้าแต่ว่า แต่ตัวนี้อยากเขินเนาะ ซื้อส่งมาให้ใหม่ ซื้อใหม่อยากเขิน ซื้อใหม่ได้ส่งตัวนี้นะ <laughs> นมน่ะแม่เอาได้ลูก
นมแม่เอาลูก
สบายดีเด้อป้าลุง สบายดี FC อุ้ย อันนี้เด็กน้อยกินบ่ได้เด้อลูก อ้าว บ่กินเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
เด็กน้อยกินบ่ได้อันนั้นลูกหล่ะ
มันกัดไส้เด้อลูก
เอาไว้ลูก
เอาไว้
จะเอาน้ำโตเทิงนั่นเด้ลูก
เอาน้ำส้มมาเลย
นี่เด้ลูกหล่ะ
แต่ว่านมน่ะแม่เอาให้แล้ว
นี่จะเอา
ก่อนไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย มาหาเอาของกิน ไปกินอยู่โรงเรียน เอาแนวกินไล่อะลูก ใครก็เอาตัวนั้นไปกินอันนั้นเบิดหั่นกะเถอะ พอดีได้มาไปซักยา
ใช่ ขึ้นข่อยพร้อมไหน
เบิดจักพันติ ไล่เบิ่งอยู่
จ้ะ
สอง สาม สามอันเนาะ
สามอัน เบิดเป็น 10 พู้นแหล้วหา บัดไปโรงเรียนบ่อยากได้นำแม่อีกเด้อหา
สี่อัน
โอ้ย ดีๆ ลูก เสื้อขาวซ้ำ นุ่งเสื้อขาว
เสื้อขาวเปื้อนนะ ไปโรงเรียนนะ
นั่งดีๆ
ไปบัดนี้
นุ่งอันนั้นได้บ่ นุ่งเสื้อตัวนั้นเลยบ่
เบิ่งกล้องใหญ่แล้วเป็นผู้บ่าวแล้วแต่ความเป็นตู้ว่าใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ใหญ่เป็นว่าวแล้วหากบ่ยอมให้เอาเสื้อเข้าใน
เอาข้างในว่าเบิ่งแม่แต่งให้
บ่มักพี่น้องเอ้ย เอาเสื้อเข้าในยามใดนี่เอ้
เบิ่งแม่เอาเสื้อข้างในให้
ยดึงออกเลยเด้ย สบายดีนะลูก
สบายดีปะลุ
โดย
ง
อานนท์เด้
เพิ่นบ่อยากเอาข้าวเพิ่นจะเห็นนั่นอันนี้เพิ่นบอก
บ่เห็นดอกเอาเข้าแล้วแฮงบ่เห็น
แม่น
เอาเข้าแล้วแฮงบ่เห็น เอ้ยมันยังเด้อันนี้ตื่นเด้ ใจสบายดีแบบเป็นตะแพงนะลูก
ดีเป็นตาแป้ง
สวัสดีป้าลุง
เลย
หอม
มื้อนี้อานนท์ไปน้ำพ่อเด้อลูกเด้อ แม่ตู้สิไปหาหมู่บุญเด้อ
น่ะแม่ตู้หาหมู่บุญได้เพิ่นแพ้
น่ะเอาอองเอาเนี่ย
โดย
จักหน่อยพ่อโดนออกมา
เอามาใส่ถุงมาลูก
แม่
อ่ะเอามาใส่ถุงนะเจ้าน่ะลูกหล่ะ
ใส่ถุงไว้เด้อบ่เอาบ่เงินบาทนี่ขนมเอาเลย เงินบ่ต้องเอาเด้อไปโรงเรียนมื้อนี้เด้อ
เอา
ขนมเอาเด้อเด้ ได้ยินบ่อย่าเฮ็ดเปื้อนนะลูก มืดเนาะในทางนี้ โอ้ เพิ่นปิดเลยเนาะโฮสีมื้อนี้เนาะ
อืม งานเพิ่นตั้งกองบุญเด้
มันยากหลายอย่างในแนว
แม่ อันนี้205บ่นี่นะ205บ่
โดย
205อัน
205 225มิล
200จะหา
เอออยู่พี่อยู่น้องข่อยพี่เกิดเจ้า
200ชา
เอาเกิดไปให้พ่อในนู้นเลย
เอาถุงนี่ลูก เอา
มื้อนี้ให้พ่อไปส่ง
นี่เอา
วานนี่ขี่รถใหญ่รถอ้วกวานนี่
ใส่ได้เกือบลูก
ใส่ถุงใหญ่บ่ลูกถุงอันนี้มันมีปื้มได้ลูกยันปื้มเปื่อยพี่ไม่ใช่ถุงใหญ่พี่อ่ะ
นั่นมีหันเดียว
อันนี้เออ ฮีดไว้บัด การบ้านนุ่นเฮ็ดแล้วนะบ่ แล้วเนาะโอเค
ใส่ได้ลูก
วาดกันวาดหนึ่งจนรอดมหาชี
โอ้1จนฮอด50ไปได้เอาบายบายเนี่ยกว่านะ
บ๊ายบาย
บายบายสบายด
สีวัสดีป้าลุง
โดยนุ่นไปโรงเรียนนะเด้อว่าสิลูก
ไปเรียนเด้อ
บายบายไปให้พ่อไปส่งไป
บาย
ป้าเด้อ บ่ได้ใช้งานแต่หึงเนาะ มีแต่ขี้ฝุ่น
เป็นลา
<laughs> จนขึ้นละ
จะบริษัทก็เลยบ่
บ่ได้ซักไว้เลยว่าป้ามันแต่เจ้าใส่ผู้เอาขึ้นได้เฮ้ยพุ่น
ลบได้ลูก
แม่ตู้ปิ้งอันนั้นไว้ใหม่แล้วจ้ะ <laughs> ปิ้งเพนชบไว้ เอามาขึ้นหลังแต่ หลังแห้งแต่
โอ้กำลังอันนี้เนาะสุกบาทเดียวกูว่าสุกไปทางผู้
ได้อยู่เนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย
สุก
ได้ครับ
มันสิสุกไปนั่นเนาะ เอาให้มันไปลูก
เพื่อลูก ลูก <laughs> นั่งรถใหญ่บ่ได้
ว่านี่ฮะ
<laughs> วานนี้ไปฮอดโรงเรียนหนูหากออกวานนี่
มันบ่มันล่างใหม่ซื่อ
รถล่างใหม่เดี๋ยวมันเขาเจ้าเอาน้ำยาไปเช็ดทางในเดี๋ยวมันคิ้วบัด
มาลงมาลูก
คือ ไป คอยไปคอยมาบ๊ายบาย บ๊ายบายคือบ่นั่งหลังลูกมันจังบ่ล้ม
ไปนั่งอยู่เด้อ
บังพอไว้
ไปที่รถนำไปเติมมัน
โอ้ลืมนะ
นั่ง
อืม
ลืมว่าสิแวะเติมบ้านนี่หนูมาเลย
ไว้เลย
มาจับรถล่ามเถื่อคือว่าเห็นรถ
ว้าวครับ
ฮอดอยู่หรอกยังขีดหนึ่งพอ ไปไป แม่ตู้ก็สิไปโมบุญพี่น้องเอ้ย พอไปส่ง เอ้าขยะคือกวบค่ากวบแน่แท้น่ะ แม่ตู้ขยะคือกวบค่ากวบแน่ ขยะดีได้ไพ่มามั่งขยะกวบก้นกบรอบอยู่อันนี้ เอ้ยมาก็คือเก่งแท้นี่ เออ เก่งดีดอกอันนี้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ม่วนแท้เลยเดี๋ยว เออเออ เออ สามบ้างบ่ สามแบกเอาสามบ้างยับนักเนาะแบกไปแบกมันวะ เพิ่นกำลังแห่บั้งไฟเด้อพี่น้องแห่บั้งไฟหอบบ้านเนาะ กำลังมาหอดเฮือนเฮา แต่ม่วนแท้เลย
อันนี้นี่ก็ยังบ่ได้เตรียมนี่
เออ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบิดแล้วเพิ่นแห่บั้งไฟพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังแห่มาฮอดเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ย ออกไปมาทางเทิงหัวพี่เนาะมาทางเทิงหัวพี่พี่น้องเอ้ย ใช้เป็นไรหัวเข่าหัวขาเจ็บหรือว่าเอ้ยเศร้าหรือว่า เจ็บแล้วว่าคนถามกันเลย เป็นแต่บวชนะเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นขึ้นทางเหนือก่อนเนาะ โดย โอ้กลุ่มใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกับผู้
เออผู้บางเดียวนะ
<laughs> เพิ่นมานี่ฮอดนี่ก่อนบ่จากโม เพิ่นมาพี่ก่อนแน่เนาะเพิ่นยังสิกลับมาอยู่เนาะ
เออยังกลับมาหาจังโม
เพิ่นกลับมาเฮาจากโม
หนังมันน้อย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยต่อกันอีกจากมื้อเช้านี่เนาะ
ไปซิปพุติ มีเงินน้องเบิด
หาเงินหน่อยโมบุญบ่บาท
ไปอ่ะเจ้าจะเอาใบยังมูใบนะมาเอาเตะ
ใบพันใบ2,000โม
ก็เอาใบเช้า
เพิ่นมีบาทอยู่บ่กินนี่มัวแต่เบิ่งกองตุ้มลืมเบิ่งบาทเลย
ใบเช้าบ่ เอามา
<laughs>
มาแล้วหมูสิบหมู10,000เอามาซื้อได้ยันมามันหลายยันมาหมูย่อยนะ ย่อยใช่ หมูเดียว
ง่ายกับหมูบางเดียวเนาะ
โมบาทเดียวแล้วว่าบ่
อืม
โมบาทเดียวเนาะ
น่าจะหัวปลา
บางเดียวได้บ่แม่นใช่บาทสิหมูย่อยเนาะ
นี่ เด็ก เออแบบสั้นเลย
หมักม่วง หมักม่วงไข่
เอ
โอ้ยพอดีซ้ำหน่วยไข่ดอกเนาะ หอมแท้นี่
เฮ้ยถามได้ไหมชื่ออันบากเงินบักนั่นน่ะเงินลูกเราเอาได้ แล้วว่าอะไร
หอมหอมพี่น้องเอ้ย
เอามาใช่จ้ะ
เด้เพิ่นกลับมาเด้เด้ ของตุ่มเพิ่นกลับมาแล้วผู้ป้าตาผู้เป็นตาม่วนน้ำเพิ่นเนาะ จะว่า คนบางคนเศร้าเจ็บหัวเข่าหัวขาไปเลยไปจัก
เจ้าหัวเข้า
ตอนมาคือหลายตอนลงหลายเติบไว้
<laughs> ตอนลงมันแหลดอ่อนได้เลยบาดนี้
โอ้ยคิดออกก็ย่อยไปอะ
แหลดอ่อนแล้ววันนี้ วัยรุ่นแน่เด็กน้อยแน่เนาะเพิ่นว่า
ไอ้น้อย
เป็นตาม่วนน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs>
สาวเขาแบบพ่อนพูดลงเพชรลงลายพ่อน
เอาเพิ่นเข้าเฮือนตู้ซิดเนาะพี่น้องเอ้ย เออพอดีได้ไปโม่อยู่พุ่นเนาะ
ไม่เข้าเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เป็นตาเมื่อยได้ผู้แบกกองกันนะ <laughs> เออ เปลี่ยนกันแล้วดิ เฮ้ย ยุ้ย <laughs> พ่อนแบบนี้มันมืดเว้นเลยบ่ <laughs> ม่วนอย่างเดียวนะเนาะไปไปสิเนาะ <laughs> แต่ม่วนน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นแห่ฮอบบ้านเนาะมื้อนี้ เฮ้ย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  <laughs> เอ้าเจ้าเจ็บหัวเข่าแล้วป่ะเนี่ย <laughs> แล้วคนกับเจ้าเจ็บหัวเข่าแล้ว
เตียงไหน ไปให้มันดีแน่พญาโสคานั่น
เฮ้ย ไปได้พี่น้องไอ้ผู้เจ็บหัวเข่า เฮ้ยเฮ้ย แต่ม่วนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นแห่ฮอบบ้านมื้อนี้เนาะมื้ออื่นเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจุดบั้งไฟเนาะ
มือก่อนเด้อ
อืม
ไปโม่กัน
เออ
น้ำเย็นนะลูกเอ้ยโม่น้ำกระติก
น้ำเย็นอยู่กับติ๊กเด้อ ไปโม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นถือบาตรเข้าในพุ่นเนาะ อันละพันล่ะ เจ้าเอาหยัง โอ้เอาหยัง 2,000ทอน3จ่ายโมแล้วล่ะบ่
ญาติต้องไปพ่อโดนคือมันเศร้าเจ็บหัวเข่าบ่
No <laughs> พ่อน่ะเศร้าเจ็บหัวเข่าติ
เอาวะ
เออสิกินข้าว
เออเพิ่นสิกินข้าว
ข้าวแล้วเพิ่นย่อข้าว
โอ้ แม่นได้เพราะว่าเพิ่นเฮือนบุญเพิ่นมีเตรียมแนวกินไว้แล้วเนาะ
เตรียมแนวกินไว้ข้าวเขาปุ้น
โดยเพิ่นย่อข้าวเฮือนพุ่นน่ะพี่น้องเฮือนตู้ซิดเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญ เพิ่นเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใจขอบใจ ลงแล้วลงแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เราแบกเข่าหมูบ่ <laughs> เออแบกเข่าหมูเอ้ยเนาะเป็นบาปเรา <laughs> ไปไป ใครแล้วบัดนี้มันห่มเลยเนาะ <laughs> อยู่ใส่วะ อยู่ใส่วะ ตัดภาพมาอ้าวใส่ มันขายไรบ่ ใจเอ๋ เฮ้ย เด้อจนลืมฮอดบ่ฮอดเฮือนบ่ บ่
ไปลงลูก
เอามาบัดนี้ลูกให้พ่อนั่นน่ะลูกเหยียบหมวกพ่อ
ไปเหยียบหมวกพ่อ
ใส่เกิบนะ เกิบมาให้น้ำ แต่เช้าจนฮอดค่ำเลยพี่น้องเอ้ยคลิปเดียว แต่เช้าฮอดค่ำเลยคุ้ม ใช้ได้บ่น้ำเฮา ได้ฮอด30อยู่บ่
ฮะ
ได้ฮอด30อยู่บ่
จะอะไรกว่าไหนก็ได้
บ่ <laughs> ยันว่าเพิ่นขายเบิดว่า
เพราะขวดมันลายอยู่ดิเนี่ย ใช่ ก็ยัง ลาย
เพิ่นเอาไป25แพ็คเด้ น้ำเฮา50ปลายแพ็คหัวเนาะ
หน้าไว้ไปแจกมือเนาะ
แม่นก็เลยเอามาไว้นะโดยสบายด
ลายเพิ่นเพิ่น ลืมแจกเลยเนาะ
ี
สบายดีเด้อ
โดย คลิปแต่เช้าพู้นแหละว่าแซ่เนี่ยยาวเลย แต่เช้าจนฮอดค่ำเลย
บ่ถ่ายเพิ่นมาแหงไผบ่
มาท่าอยู่อันแห่บั้งไฟก็เก็บใบคือกันบรรยากาศโฮมกันหมดมือ <laughs> กดน้ำไปก่อนพี่น้องเอ้ย
บอกเลย ขี่รถกายเป็นอันไปทางไงถึงทิ้งออกคืออย่างอันกายรถไงอะ
บางคนก็เมารถพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปน้ำเพิ่นเพิ่นมาจอดที่ก็เมาแหละ
คือโมอ่ะ ใช่ก็ได้ไปเที่ยวทั้งโมเลย ขี่รถไปตลาดนี้รถใหญ่กายคิวนี้ยังคุ้มเพราะว่า
ตอนนี้23 ลงแจกอะ40กว่าแพ็ค
หรือว่า อัน เขาเอาไปแจกแต่30แพ็ค
แจกแต่ของในตู้ว่า
เอาไปซื้อน้ำพวกนี้มาเพิ่มอีกนะ
ซื้อน้ำส้มเพิ่มบ่
พวกน้ำบานน้ำบานน้ำส้มนะ
ซื้อพวกนี้มาเพิ่มอีกเลยเอาตัวนี้เอา30แพ็คพอ
น้ำที่เอา30แพ็คพอ
เอาไปซื้อน้ำส้มมาเพิ่มอีกนะ ก็หลาย เนาะมันตั้งตัวนี้
น้ำเปล่าอ่ะ แพ็คหนึ่ง12
มันน่าจะควร อ๋อ รวมเบิดแต่30แพ็ค
30แพ็คละ
พูดว่า
คูณเบิ้ง
จากแพ็คหนึ่งมี12ว่ะ
แพ็คหนึ่งมี12
12คูณ 30
หลายขวดอยู่ได้ว่าสิ
อะไรกันหรอ
หลายขวดอยู่ได้
อ่ะเต็มว่า
เอามา เอามาเท่าไรซะ
30
อืม
หมดแล้วบ่
มาได้
ก็เลย50ปลายแพ็ค ของในตู้30แพ็ค ไว้ลงเห็ดโรงทานมื้ออื่นเฮาพี่น้องเอ้ย
43 360ขวด
360ขวดว่า30แพ็ค360ขวด <laughs> แจกคู่กันกับน้ำซุปเนาะ
เออนี่ก็พวงเดียวกัน เดี๋ยว
เอามันเป็นหยัง กาวงเข้า
พอกันสองพวง สองพวงเอามันสิหอม พวงเดียว
อ๋อพวงเดียวบ่หอม
มาใหม่บ่น่ะ
อ่า
บริษัทได้น่ะ
ฮะ
ขาดเชื้อบริษัทได้น่ะ
บริษัทงานกาวงเขา ก็
กาพวกเขา
แต่ว่าให้แค่ว่าสองพวงมันสิหอมขนาด
หอมได้
อ๋อ
50กว่าแพ็ค เอามาไว้ขายอยู่ห้านน้ำเนาะ
เครื่องเบิดอยู่บ่
ไปกินทาน
ว่าจังเข้าบ่
มาอันเบาเตียงมาเหมาน้ำว่าซั่น25แพ็ค
น้ำเกือบเบิดบ่
อุดหนุนห้านใหม่แล้วอ่ะ <laughs> เลยขอบใจหลายๆเด้อเนาะทางเบาเตียงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาอุดหนุนห้านใหม่บ่ได้อยู่ซ้ำพอดีอันไปกินทานอันเพิ่นน่ะนะไปส่งสการเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้คือว่า ไม่ได้ออก
แก๊สหนึ่งมี48ขวด
โอ้ยยังหลายดิ
แก๊สหนึ่งมี48ขวด <laughs> หลายคือกันตัวนี้ก็
เอาซีเอาซ้ำเก่าได้จ้ะ
หลายคือกันนะ
เอาซ้ำเก่าเนี่ย
อันนี้ก็
มันจังเพิ่มกันดิ
มันจะเคิงกันตัวนี้พอดี50เอ้ย40อะเนาะ45เนาะ
เอาซ้ำมันจะเพิ่มกันก็ตัวนี้มันกันบ่น้อยขวดได้นี่
แม่นอันนี้ก็หลายขวดคือกัน
เพราะว่า
แม่น
เจ้าไปเจ้าบอกเจ้าชีเจ้า
แพ็คมันอยู่
24ขวดต่อแก๊ส48แต่ว่าเบาทีเดียว48ขวดต่อแก๊ส
อืม24ได้
มีโลพร้อมเลย
มีดิโลพร้อมเด้ดิโลแก๊สหนึ่งต่างหากสองสามแก๊สดีกว่าดิโลนะ ดิโลเป็นโจกพร้อม หลายอยู่หลายอยู่พุ่นแหละฮอดอันเป็นพันกว่าขวดพุ่นแหละรวมทั้งน้ำทั้งน้ำส้มน้ำหยังพอดีพันกว่าขวดนะ จะมาไล่เป็นขวดกะ น้ำกะ45แพ็คพี่น้องเนาะลงเอาลงไปเฮ็ดโรงทานมื้ออื่น มีเทื่อว่าคนมาเฮ็ดบุญบ้านอื่นเมืองไกลบ้านเฮาแน่เนาะอากาศร้อนก็แจกน้ำไปนำพี่น้องเอ้ยก็มี อัน น้ำส้ม 12แก๊สพี่น้องเอ้ยเนาะแก๊สหนึ่ง48ขวด โยก็หลายเติบเลยเนาะ <laughs> หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หลายเติบอยู่หลายขวดเติบอยู่
สองแก๊สนั่น90แล้วติ80บ่คือ90
80ปลาย90แล้วเนาะ90ปลายผู้ได้สองแก๊ส
อืม
<laughs> สองแปด16 96ผูกสองแก๊สกัน หลายขวดอยู่พี่น้องเอ้ย ทีนี้มีแต่ว่ารอรุ่นเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเบิ่อื่นเห็นโรงทานนั่นแจกน้ำเฮาเนาะเป็นจังไดสิคือปีบุญกองเข่าอยู่บ่ บุญกองเข่าหายใจน้ำกับบ่ทัน <laughs> แต่ว่าวันนี้เอาอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเป็นแบบนี้บ่ได้เอามาหลายอย่างคือรุ่นบุญกองเข่านะบุญกองเข่านมก็เอาน้ำส้มน้ำเขียวออกมารถไฟก็อยากได้หลายอย่างหลายแนว รุ่นนี้ก็เลยเอาเป็นน้ำส้มไปเลยซะเนาะน้ำส้มแต่ว่าก็มีหลายรสชาติแต่ว่าน้ำส้มยี่ห้อเดียวกันนะก็สิแจกไป ใครแน่บ่มีตัวเลือกนะบัดนี้มีแต่น้ำเปล่ากับน้ำส้มนี้เอาบ่เอาก็ชุดอยู่นี้ <laughs> ก็สิแจกง่ายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นของฟรีนี่ มีเท่าไรก็บ่เหลือพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่แต่ว่าเบอร์อื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเบอร์อื่นจัง อันว่ากันเนาะบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ไปเอาน้ำบ้านเขาธรรมชาติบ่
มายังอะนะหมากยัง เอาหมากลิ้นจี่คือหมากน้อยแท้
น้ำบ้าน
หมากเอ้ยหมากปอกไล่บ่ หมากปอกไล่คือหมากน้อยเนาะ
แล้วพวกแก้มผมน้ำลายบ่มี
อันน่ะ
กินวะ
<laughs> เป็นได้ใด
แกหัวเราอยาก นี่กองก้นกองกอยอยู่ พอได้ขึ้นมาแล้วกูกองก้นกองกอยแล้วว่ะเนี่ย
ง่ายๆเนาะ
สมห้าม
กำลังเครื่องเลยกำลังเดือด
เก็บส่งแก้ม
แต่บ่จะส่งจากป้าแล้วได้ส่ง
ชม แบบซื่นเลยนะ
ในเห็นก็ปมือ จำกัน
นักน้ำในวะ
ย่างน้ำลาย
<laughs> หมักปอกไล่ มันมื้อนั้นมันอยากจางกว่านี้เนาะ
โอ้ยมันแซ่บแล้วนี่น่ะ
แซ่บเลย
มันแซ่บบ่นี่นะ
หวานเลยเนี่ย
บอกได้ทำนี่ได้นี่
ให้ มันชุบคักเลยหน่อย
อืม
นี่มันยังกำลังอยู่
นี่มันยังเหิมนะยังบ่คัก
อืม พอค่าน้อยเฮานี่เอาหยังวะพอค่าน้อยเฮานี่ อยากได้ดิโลบ่ลูก เบิ่งแมวให้ไหม เอาได้บ่ได้สีขาว มาแต่โรงเรียนก็กินโดดอันนี้บ่ กินโดดเลย เอาบ่อันน่ะดอดมันน่ะ นี่ได้ดอดมันลูกเอา เฮ็ดพอได้ให้ลูกกินเนาะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวสมควรเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ สาปาลุงเอ้ยเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาซะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้ลำลาป้าลุงไปเด้อเนาะ พ้อกันใหม่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งบรรยากาศแจกน้ำโรงทานเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคน สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุขุสุคนเด้อ